สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับเบาะแถว2 Honda Stepwagon ภายในนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเบาะก็จะเดินหน้าถอยหลังนะครับแบบทั่วไปแล้วก็ปรับเอนนอนปรับรองน่องได้นะครับ แต่ในรุ่นของ Honda Stepwagon เนี่ยเราสามารถปรับได้ละเอียดกว่านั้นครับ ก็คือตัวเบาะเนี่ยเราสามารถปรับซ้ายขวาเป็น 4 ทิศทางครับ แบบนี้เลย ตัวเบาะเนี่ยเราสามารถปรับชิดทั้งซ้ายและขวาเนี่ยให้มันชนกันได้เหมือนเป็นโซฟาเบนช์ครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีฟังก์ชันและอิสระเนี่ยมากกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะกางมาเป็นโต๊ะนะครับ วางของวางแก้วน้ำได้ วางสัมภาระได้นะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ตัวซองหนังตรงนี้ครับไว้ใส่ของใส่มือถือได้อีกนะครับ รวมถึงตัวเบาะแบบ First Class เนี่ยก็สามารถปรับเป็นที่พักแขนแบบนี้ได้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ มีซ้ายและขวาเลย เป็นไงกันบ้างครับกับภายใน Honda Stepwagon ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ชมรถคันจริง ติดต่อได้ที่ TPM Motor สาขาเจริญนคร ขอบคุณครับ